CFrame คือค่าที่สามารถบอกตำแหน่งและทิศทางของ Object ต่างๆ ภายในตัวเกมได้ ยกตัวอย่างเช่น ตำแหน่งของตัวละครผู้เล่นว่าอยู่ตรงไหนและกำลังหันหน้าไปทางไหน แตกต่างจากค่าเวกเตอร์ 3 ที่เราสามารถรู้ได้แค่ตำแหน่งอย่างเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ CFrame กัน เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ CFrame และเวกเตอร์ 3 กันก่อนครับผมว่ามันแตกต่างกันยังไง ตอนนี้นะครับผมมี part 2 part part สีแดงเนี่ยจะ Copy CFrame ของ Humanoid Root Part ของผู้เล่นนะครับผม ส่วน part สีน้ำเงินเนี่ยจะ Copy Position ของตัว Humanoid Root Part ของผู้เล่น ซึ่ง part ทั้งสอง part นะครับผมเพิ่มแกน y ให้มันห่างกันจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับผม ถ้าผมลองกดเดินดูและหันไปหันมา เห็นได้ว่า part สีน้ำเงินเนี่ยที่เซตเวกเตอร์ 3 เป็น position ของผู้เล่น จะขยับตามผู้เล่นนะครับผม แต่ไม่หันหน้าตาม ส่วน part สีแดงที่เซตค่า CFrame ตาม Humanoid Root Part จะหันหน้าตาม Humanoid Root Part นะครับผม สรุปก็คือ CFrame เนี่ยสามารถบอกตำแหน่งและทิศทางการหมุนของ Object ต่างๆ ได้ ส่วน Vector 3 นั้นบอกได้แค่ตำแหน่งนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะลอง print cframe.new แล้วก็เลข 3 ตัวลงไป เลข 3 ตัวตรงนี้นะครับ จะเป็นตำแหน่ง หรือก็คือ position เป็น vector 3 นั่นเอง ลอง print ออกมาดูนะครับผม จะเห็นได้ว่ามัน print เลขออกมา 12 ตัวนะครับผม ทำไมมันถึง print เลข 12 ตัวมาดูกัน 3 ตัวแรกนะครับ ใช้บอกตำแหน่งเป็นเวกเตอร์ 3 ของ CFrame นี้ ส่วนเลขที่เหลือนะครับ เอาไว้บอกการหมุนว่าด้านไหนคือด้านหน้า ด้านขวา หรือด้านไหนคือด้านบน ผมจะลองยกตัวอย่างเป็น part หนึ่งนะครับผม ซึ่งมีขนาดอยู่ที่ 111 ตรงนี้นะครับจะเป็นแกนกลางของ CFrame สมมุติว่า CFrame ตรงนี้นะครับคือ 000 ซึ่งก็คือเลข 3 ตัวแรก เลข 3 ตัวต่อมานะครับ จะเป็นตำแหน่งด้านขวา ซึ่งก็คือ 100 แกน x 1 แกน y 0 แกน z 0 ซึ่งก็คือด้านขวาตรงนี้นะครับผม เปลี่ยนสี part ให้ด้วย 3 ตัวถัดมานะครับ จะบอก up vector ก็คือตำแหน่งด้านบนนั่นเอง ซึ่งก็คือแกน x 0 แกน y 1 และแกน z 0 ก็จะเป็น part ที่อยู่ข้างบนนี้นะครับผม ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือแกน x 0 แกน y 0 และแกน z 1ก็คือด้านหน้าแบบนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นการอธิบายส่วนลึกเกี่ยวกับ CFrame คราวนี้เรามาลองใช้มันกัน อย่างแรกนะครับ ผมจะพยายามสร้าง script ที่จะ spawn part ขึ้นมาหน้าตัวละครของเราทุกๆ 1 วินาที ผมก็จะสร้าง script ขึ้นมาเป็น local script แล้วกันนะครับผม แล้วก็ตั้งชื่อว่า test ละกัน script นี้นะครับอยู่ใน starter character script ผมก็จะเอาตัว humanoid root part ของตัวละครผมมา ก็เขียนไปว่า local root เท่ากับ script.parent ก็คือตัวละครเรา wait for child humanoid root part type check ไปว่าเป็น part นะครับผม แล้วก็ spawn part ทุกๆ 1 วิก็เขียนไปว่า while true do task.wait 1 แล้วก็สร้าง part นะครับผม local part เท่ากับ instance new part part parent เท่ากับ workspace เซตตำแหน่งของ part ให้อยู่หน้าตัวละคร character นะครับผม อย่างแรกนะครับผมจะลอง set position ดู ก็เป็น part position เท่ากับ root position ก็คือตำแหน่งของตัวละครผม บวกกับ vector 3 new ตำแหน่งด้านหน้านะครับผม จะเป็นแกน z ติดลบ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแกน z ที่เป็นบวกนั่นเอง ผมก็จะให้มัน spawn part ออกมาที่ตำแหน่งห่างจากตัวละครผมไปข้างหน้า 3 stud ละกัน ลองกดเล่นดูนะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมก็ spawn part ออกมา ทุกๆ 1 วินาที และมันก็ spawn หน้าผมห่างกัน 3 stud นะครับ จากตัว Humanoid Root Part ของผม แต่ว่าถ้าผมลองหันหน้าไปมา ก็จะเห็นว่ามันไม่ได้ spawn ข้างหน้าผมอีกต่อไปนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าเวกเตอร์3เนี่ยจะอ้างอิงจากตำแหน่งของโลกของเราอย่างเดียว ซึ่งก็คือแกน Z เนี่ยจะหันหน้าไปทางนู้นนะครับผม ส่วนแกน X เนี่ยก็จะหันหน้าไปทางนี้ตลอดด้านซ้ายขวา แต่ตัวละครผมนะครับ หมุนเป็น C frame เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนการเซตตำแหน่งของ part เนี่ยเป็น C frame แทน วิธีนะครับผม ก็เขียนไว้ว่า part.cframe เท่ากับ root.cframe ถ้าเรามาดูที่ property ของ part นะครับผม ก็จะเห็นว่า cframe มันอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็มีค่า position และ orientation อยู่ข้างใน ก็ part.cframe เท่ากับ root.cframe ในการบวก cframe นะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์คูณแทนการบวก root.cframe คูณกับ cframe.new เหมือนเดิมนะครับผม ด้านหน้าห่างกัน 3 stud จะเป็นแกน z ติดลบ ตำแหน่งลบ3ก็ลองเล่นดูนะครับ ทีนี้ part ที่ spawn ออกมาเนี่ย ก็จะ spawn ข้างหน้าตัวละครผมตลอดเวลาแล้วนะครับ นี่ก็คือการตั้ง CFrame แบบ basic นั่นเอง ตอนนี้นะครับเราสามารถที่จะเซตตำแหน่งของ CFrame ได้แล้ว แต่เรายังไม่ได้ลองเซตการหมุนของ CFrame นะครับผม ผมจะเปลี่ยนวิธีการ test นะครับ โดยการสร้าง part ขึ้นมา1 part ใน Workspace แล้วก็ใส่ Handle ให้มันนะครับผม เพื่อที่จะให้เรารู้ได้ว่าอันไหนคือด้านหน้าด้านหลัง เปลี่ยนเป็น Movement Adornee เป็นตัว part แล้วก็ Face ให้โชว์แค่ Front ก็คือด้านหน้า Top ก็คือด้านบน แล้วก็ Right ทีนี้ก็จะเหลือลูกศร 3 อันนะครับ ที่ชี้ด้านหน้า ด้านขวา และด้านบน ผมก็จะ Anchor part นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ใส่ script เข้าไปใน part ตอนนี้นะครับผมต้องการที่จะสร้าง script ที่จะทำให้ part สีแดงนี้ ค่อยๆหมุนไปทางแกนนี้นะครับ ทุกๆวินาที ก็เข้าไปใน script นะครับผม แล้วก็ตั้งว่า part เท่ากับ script parent แล้วก็เขียนไป while true do ทุกๆสักประมาณ 0.25 วินาทีละกัน ให้ใช้ part.cframe การบวกเวกเตอร์ 3 หรือบวกเลขก็จะใช้บวกเท่ากับได้นะครับผมใน cframe เราก็ใช้คูณเท่ากับได้เหมือนกัน ในการเซตค่าการหมุนของ cframe นะครับ เราจะใช้ cframe.angle ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแกน x แกน y แกน z แกนที่เราต้องการหมุนนะครับเป็นแกน z ลองกดเล่นดูนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าผมใส่เลข 5 เข้าไป แต่เวลามันหมุนเนี่ยมันไม่ได้หมุนค่อยๆ มันไม่ได้หมุนที่ 5 องศานะครับ นั่นเป็นเพราะว่าค่า angle การหมุนของ cframe เนี่ยไม่ได้ใช้เป็นค่าองศานะครับ แต่เป็น radians เราต้อง convert radian เป็นองศา โดยการใช้ math.rad ก็คือ math.radian แล้วก็ใส่องศาที่เราต้องการเข้าไป ตัวฟังก์ชัน math.rad นะครับ จะเปลี่ยนตัว radian ให้กลายเป็นองศานั่นเอง ถ้าเราลองกดเล่นดูอีกทีนะครับ part นี้ก็จะค่อยๆหมุนทีละ 5 องศาแล้ว ลองพลิกแผลงมากกว่านี้นิดหน่อยนะครับ โดยการหมุนแกน y ด้วย หมุนแกน y สัก 5 องศา เราก็จะได้ part ที่หมุนออกมาแบบนี้นะครับผม CFrame เนี่ยมีฟังก์ชันหนึ่งที่เราได้ใช้บ่อยมากๆนะครับผม ซึ่งฟังก์ชันนั้นเนี่ยมีชื่อว่า lookAt ฟังก์ชันนี้นะครับจะทำให้เราสามารถที่จะทำให้ part หนึ่งเนี่ยหันหน้าไปหาจุดจุดหนึ่งได้ ถ้าเข้ามาดูตอนนี้นะครับผมมีโฟลเดอร์อยู่ใน Workspace และมี part 2 part ที่มีชื่อว่า red part และ green part ตามชื่อเลย สีแดงกับสีเขียว ใน script ผมก็มีตัวแปร 2 ตัวที่กล่าวถึงทั้ง 2 part ผมจะใช้ while true ดู รอสัก 0.1 วิ จากนั้นเนี่ย ก็ทำให้ตัว part สีแดงเนี่ย หันหน้าเข้าหา part สีเขียวอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมจะใช้ red part cframe เท่ากับ cframe lookAt ฟังก์ชันนี้นะครับ จะรับตัวแปร 2 ตัวที่เป็นเวกเตอร์ 3 ตำแหน่งแรกนะครับ คือตำแหน่งจุดเริ่มต้นที่เราต้องการจะให้หันไป ซึ่งก็คือตัวตำแหน่งของ part สีแดงนั่นเอง ก็ใส่ไป red part position ตำแหน่งที่ 2 ก็จะเป็น target ก็คือจุดที่เราต้องการให้มันหันไปนะครับผม ซึ่งก็คือตำแหน่งของ part สีเขียว red part position ถ้าลองกดเล่นดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองขยับ part นี้ ก็จะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะขยับไปมากแค่ไหนนะครับผม ตัว part สีแดงเนี่ย ก็จะหันหน้าไปหา part สีเขียวตลอดเวลา นี่ก็จะเป็นฟังก์ชัน look at ของ CFrame นะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องเวกเตอร์ของ CFrame นะครับผม เราสามารถที่จะรู้ด้านหน้า ด้านขวา และด้านบนของ CFrame ได้โดยไม่ต้องใช้ตัว CFrame ของ part เนี่ย คูณกับ CFrame 001 หรือ 010 หรือ 100 ได้นะครับผม เราสามารถที่จะใช้ตัว part เนี่ย .cframe look vector right vector และ up vector ได้ สมมุติว่าผมใช้ look vector นะครับผม ตัว look vector เนี่ย ก็จะเป็นตำแหน่งที่เคลื่อนที่ออกมาจากด้านหน้าของ part เนี่ย1 stud เสมอ ตัว red part cframe look vector เนี่ย ก็จะเป็นตำแหน่งนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเวกเตอร์ 3 เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการหมุน ก็จะหน้าตาแบบนี้นั่นเอง ถ้าผมต้องการที่จะทำให้ part นี้เนี่ย เคลื่อนที่ไปด้านหน้าตลอดเวลา ผมสามารถที่จะใช้ red part position เท่ากับ red part position บวกกับ red part cframe look vector ได้ ถ้าผมลองกดเล่นดูเนี่ย part ก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตลอดเวลานะครับผม ถ้าผมลองหันตัว part ดู ก็จะยังคงเคลื่อนที่ไปด้านหน้าตลอดเวลาเหมือนเดิม look vector ก็คือข้างหน้านะครับผม ถ้าผมลองใช้ right vector ดู เป็นด้านขวา ผลก็จะออกมาเป็นแบบนี้แทน เคลื่อนที่ไปด้านขวาตลอดเวลา เราสามารถทำแบบเดียวกันด้วย CFrame ได้นะครับผม โดยการใช้ตัว red part cframe เท่ากับ red part cframe คูณ cframe new ด้านหน้านะครับก็จะเป็นแกน Z ติดลบ1ก็ใส่ไป 0 0 แล้วก็ Z ลบ1ลองกดเล่นดูนะครับ เราก็จะได้ผลออกมาแบบเดียวกันนะครับผม เหมือนรอบแรกที่เซตตัว position แต่รอบนี้จะเป็นการเซต CFrame แทนนะครับ และนี่ก็จะเป็นวิธีการใช้ CFrame แบบคร่าวๆนะครับผม ใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็สามารถที่จะถามลงมาในคอมเมนต์ได้นะครับผม ส่วนสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย